วันนี้พาไปเยี่ยมบรรพบุรุษ เอ้ย ไปดูหลุมขุดค้นที่แหล่งโบราณคดีหนองราชวัตรค่ะ เล่าสั้นๆว่าที่นี่เป็นเนินดินที่ฝังศพยุคหินใหม่ที่ผู้คนย้ายออกจากป่ามาตั้งถิ่นฐานในเขตที่ราบเป็นแห่งแรกๆของประเทศไทย ตั้งแต่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย ปีมาแล้วค่ะ พวกเขามาปลูกข้าว ล่าสัตว์ ที่รู้เพราะว่ามีภาชนะและเครื่องมือทำกินฝังอยู่กับร่างเหล่านี้ บ้างก็ทุบแตกรองพื้น บ้างก็ใส่ข้าวของเอาไว้ข้างๆ เป็นพิธีกรรมชัดเจน ที่สำคัญก็มีหม้อสามขา หม้อมีนมภาชนะดินเผาบางใบก็บรรจุข้าวเปลือก เขาก็นำเมล็ดข้าวไปคำนวณอายุได้ค่ะ ข้าวของสำคัญส่วนหนึ่งก็นำไปจัดแสดงเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์ต่างๆแล้ว แต่หลุมขุดค้นที่เริ่มขุดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็ยังต้องขุดต่อไป หวังว่าจะมีงบประมาณมาเพื่อการศึกษามรดกโบราณเหล่านี้นะคะ เพราะว่าพื้นที่ประมาณ สิบห้า ไร่ และหลุมขุดใต้อาคารหลังคาโค้งนี้ ถ้าทำเสร็จน่าจะใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยทีเดียวละค่ะ แหล่งโบราณคดีหนองราชวัตรอยู่กลางทุ่งที่อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรี คือชุมชนกสิกรรมสมัยหินใหม่ แห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนตอนบน อยู่ในการดูแลของสำนักศิลปากรที่สอง สุพรรณบุรี องค์การบริหารส่วนตำบลหนองราชวัตร เข้าชมได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ